ลดไขมันในเลือดไม่ได้ เพราะยังไม่รู้สี่เรื่องนี้ค่ะ ตรวจสุขภาพทีไรไขมันในเลือดก็ยังสูงอยู่ทั้งๆที่พยายามแล้ว เพราะคุณอาจยังไม่รู้สี่เรื่องสำคัญนี้ค่ะ หนึ่ง. ไขมันในเลือดสูงไม่ได้มาจากไขมันในอาหารอย่างเดียว จริงๆ แล้วไขมันในเลือดที่พุ่งพรวดมักมาจากแป้ง น้ำตาล และอินซูลินไม่ใช่มาจากน้ำมัน กินข้าวเหนียวบ่อยๆ ไขมันในเลือดอาจพุ่งยิ่งกว่ากินหมูสามชั้น สอง. ไขมันเลวพุ่งเพราะอินซูลินสูง อินซูลินสูงเรื้อรัง เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดีลด ไตรกลีเซอไรด์พุ่งสูง เพราะร่างกายถูกสั่งให้เก็บไขมันตลอดเวลา ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดอินซูลิน ลดไขมันในเลือดแบบธรรมชาติค่ะ สาม. กินบ่อยไขมันลดยาก หลายคนกินน้อยแต่กินทั้งวัน อินซูลินหลั่งทั้งวัน ไขมันเก่าไม่มีวันเอาออกมาใช้ เปลี่ยนมากิน สอง มื้อ และเว้นระยะหรือว่า ไอ เอฟ ช่วยลดไขมันในเลือดเพิ่มโดยไม่ต้องพึ่งยา สี่. ถ้าไม่กินไฟเบอร์การดูดซึมน้ำตาล ไขมันดูดซึมเร็วเกินไป ถ้ากินอาหารไม่มีไฟเบอร์เลย น้ำตาลจะพุ่งเร็ว แล้วอินซูลินพุ่งเก็บไขมันเพิ่ม ไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และลดไขมันในเลือดได้ค่ะ กินผักก่อนอาหาร สามถึงห้า คำ หรือ หนึ่งถึงสอง กำมือ ช่วยลดทั้งน้ำตาลและไขมันได้จริง ถ้าอยากลดไขมันในเลือดไม่ต้องเริ่มที่ยาให้เริ่มที่ปรับพฤติกรรมค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพกดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ